โอ้ย ไปไหนดี เอาไปใส่ดีเอา แดดขนาดนี้ ฮ้อนแฮง อีหลี เขา อุ้ย คนว่าจะบ่ออกแดดแหมเอา ร่มมันลื่นๆลื่นๆลื่นๆ <laughs> ร่มก็บ่มีคือยามมื้อแลงเด้อ ปั่นเป็ดกางร่ม นี่มิติใหม่ โอ้ my god เข้าร่มก่อนจักหน่อยหนึ่ง ร้อนมาก เสียง โอ เอ็ม จี ไปอยู่ร่มก่อนเด้อ ร้อนมาก ปั่นเป็ดทวนกระแสน้ำ และในที่สุด <sighs> ล่มสักที เก็บลมก่อน เฮ้ย สภาพแฮงเด้อเอา เอาอีหลี สอง สิบสาม หุย ลมพัดเป็ดของเราไปแล้ว โอ้ย เบิดสวน เบิดสวนหนึ่งคัน สองคันกับน้อง น้องคืออยู่ไกลๆมันไม่มาเลย เฮ้ยมึง คือ ลมจะพัดเราไปไหน ขอปั่นก่อนนะขอปั่นก่อนเด้อแป๊บนึงเด้อ โอ้ยเวียนหัว ปั่นกลับหลังเลยตอนนี้โบไปอ่ะ ไม่ไปอ่ะ สิปั่นหอนหุ่นบ่เนี่ย สปั่นถึงนู่นหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ย พี่ปอ เดี๋ยวหาปั่นแบบ ไม่ทำงาน <laughs> ไม่ทำงานวันนี้ลาบ่ได้เฮ็ดงาน มาปั่นเป็ด พาน้องมาปั่นเป็ดแต่ว่าน้องอยู่อีกคันแต่นี่อยู่คันคนเดียว ปั่นทวนกระแสน้ำแรงมาก เบิ่งเด้อ อ่าหมุนกลับไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยว คือหมุนกล้องยังไงก่อน เอ่อพลิกกล้อง ดู เบิร์ดสวน หนึ่งคันนู่นคันของน้องคืออยู่ไกลๆ บอมีไผมาเลย คือมันร้อนมาก เบิ่ง แล้วน้ำก็คือลมล่มพัดแบบ เออ หอด <laughs> คนเดียวไปเลยจ้าเบิง พลิกกล้องกลับมาที่เดิม แป๊บนึงแดดอีกแล้วอ๋อบัดนี้ จะกางร่มปั่นเป็ดเด้อ กางร่มอีกรอบแล้วกัน ร้อนมากจริงๆ อยู่นี่ละ หอดประมาณสิบนาทีค่อยปั่นกลับไปพอดีเวลา เวลาพอดี <laughs> ปั่นกลับหลังแล้ววันนี้ กลับหลังได้ปะ โอ้โหเสียงแบบ ชน ตูบ ชนแล้วหนึ่งไปใส่บาท คือว่าจะปั่นไปอยู่ในร่มแต่ว่า คือน้ำพัดมาโอ้ ตอนนั้นอยู่ตรงนู้นนะไม่ได้ปั่น ห่อนแห้งอย่าหามาย่ำเทียงย่ำเทียงย่ำบายเด้อ อ่า ปวดขาหย่อนเลยนี่ พอมาเขาห่มปุ๊บ น้ำก็สิพัดไปปั๊บ เยี่ยมมาก นะจะหมุนหัวออกไปอีกละ เสียง เสียงแบบ อ้อ นี่จอดวันนี้ถือล่มล่มพัดไปเลยบัด มาดูนางโอ หมุนกล้องไป มาดูนางโอ แล้วมาดูเราเอง <laughs> มาดูเราเองโอ้โหเหงาขนาดไหน ชนอีกละ ตุ่ม โอ้ย ซ่อนอีกแล้วแม่เอา โอ้ย อุ้ยล่ะทำไมเดี๋ยวทำไมอันบ่ได้ทำงานเหรอ เบิ่งเด้อ นั่นเห็นบ่ ถ้าไม่ปั่นก็คือ มันพาถอยหลังแม่น้ำมันพัดไหม เบิ่ง โพดเบิ่งเด้อ มีอยู่สองคันเบิดปั่นเบิดปั่นอยู่นี่มีอยู่สองคัน อู้เสียงแมวอู้ ร้อนมาก โอ เอ็ม ซี มากพ่อแม่พี่น้อง ร้อนแห้ง นี่เอาตังไว้ดีกว่าเนาะเหงื่อแตกสาๆเลย อย่าหาทำเด้อมายามนี่ เบิ่ง หยัง เบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งคนปั่น เสื้อเขาคือเอาว่างไว้เลย เอาไปคืนเขาซะเมื่อยล่ะ เสียมาซนเฮ็ดหยังอยากสา แล้วก็ย่างมาฝั่งนี้แล้วก็สิพาไปย่างสะพาน
เอามือออกสิถ่ายรูปให้ กล้องครับ นี่ ผมถ่ายให้แต่ละคน หันหน้ามาเลย
โทรศัพท์ร้อนเร็วมาก แล้วก็บ่มีคน โอ๊ย มีคนมาลงชื่อมาปั่นล่ะ เหงื่อแตกซาซาบาดนี้ โอ้ สภาพอีหลี ใกล้เกิน ตำแล้วตำ ตำแล้วตำอยู่เด้อทางนี้เด้อ สุกแล้วเปียกแล้ว แป๊บนึงก็หันไปทางนี้ แป๊บนึงก็หันไปทางนั้น แป๊บนั้น ตำหลายรอบแล้วเดะ ครบยี่สิบนาทียัง ครบยี่สิบนาทียัง จะเอาไปคืนเหรอ ปวดขา เบิ่งติล่ะ ไหลไปเองว่าซั้น โอ้ย พู้นล่ะ สิไปติดขอบของเขาเจ้า เอาไปคืนเขาดีกว่าเนาะ ร้อนแรง คือร้อนมาก เอาไปคืนเลย เอ่อ อันนี้ หน้าคือ คือหยัง อ๋อ คือเลี้ยวขวา หลังคือเลี้ยวซ้าย ไม่ไปจ้า เดี๋ยวพันนี้ออกจากอันข้างหลังก่อน มันสิออกจากเขตแดนเขาเจ้า โอ้ หมุนอยู่ติ้ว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 อยู่เว้ย <laughs> หมุนอยู่ติ้วติ้วติ้วแหม โอ้ แดดอีกแล้ว เอา หมุนหัวเองเลยบัดนี้ อาเวียนหัวไปแล้วหนึ่ง เอาแดดแล้วเด้อบัด แดดแล้วเอาไปคืนเขาก่อนเด้อ ร้อน ร้อนแรงเหงื่อแตกซ่าๆเลยบัดนี้เบิ่ง เหมือนฝนจะตกเลยแหม เหมือนฝนจะตกอะ เออ ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วจ้า โอ้โห แดดสองขาขนาดนี้ คือแบบว่าว่านี่ฝนก็สิตกบ่แรง แดดสิมาแรงอิหยังก่อน เดี๋ยวไปไหว้ก่อน ให้มันนั่งอยู่ก่อนล่ะ ข้าพเจ้าหมุนสองรอบสามรอบละ เบิ่งติล่ะหมุนมาอีกล่ะ และในที่สุด เอาฉันออกไป โอ้ย เบิ่งติล่ะ คุณแม่ก่อนเด้ออยากอายคนแหละ อายคนมาก ไป